ครับวันนี้มารีวิว ปืนหน้าไม้นะครับ 2,000 บาท สั่งซื้อสั่งจองได้นะครับ นี่ครับ มีลอกทดแรงนะครับ ทีนี้จะมาทดลองประสิทธิภาพครับ ให้นโลมายิงดิ
โลไปยิงโลไปยิงนะโลโลเขาพูดโล รู้สึกแรงพอ
นี่จะดูวิธีการยิง
ฮ่า
ในลูกมัน นี่ลูก ดูลูกนี่นะนี่เป็นลูก
รัก
มัน แรงและเร็ว ไทยประดิษฐ์ชิดเชี่ยแรงและเร็ว คอยดูผลงานคอยดูผลงานมาอันนั้นไว้ก่อนลูก
เรียบอ่ะ
นี่นะเวลาขึ้นไอ้ กลไกดึงขึ้นมา
เขาเหนื่อยเนาะอันเนี้ย
ดู กลไกมันมีสลับซับซ้อนนะ มันจะ มีอยู่ 2-3 ชั้นมันจะล็อกโดยอัตโนมัติเนี่ยมัน safe ไกไม่มีอันตราย มันดีมากเลยเนี่ย อันตรายไม่มีการลั่นไม่มีอะไรมันมีโกงมีอะไร safety ดีมาก เวลายิงคอยดูนะ ความแม่นยำสูงมากไอ้หนูลูก ถอยกันนะครับมันแรงมากเลยเนี่ยอันนี้ลูก เวลาใส่เราจะใส่อย่างนี้นะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะ ความแม่นยำมันจะสูงมากอันนี้ประมาณ 15-16 เมตรได้
เฮ้ยดู เนี่ยยืดไปทั่วเลยเนี่ย
15-16 เมตรไอ้หนูมันอันตรายลูกเอาออกเทพนรงค์ครับเอาออกลูกมันอันตรายมันแรงมากเลยอันนี้ 15-16 เมตรนี่ดูนะผลการที่ว่าผมจะยิงให้ดู
มัน นั่นแหละไม่ต้องเล่นเล็กน้อย
แรงมากเลย
ทะลุ
โอ้ไม่ฟังเสียงแล้วนี่ลูกดอกนะนี่โอ้
ไม่ต้องเล่น
ทะลุเลยโอ้โหบานเนี่ย
เล็กน้อยไม่ต้อง
มันแรงมากความรุนแรงของมันเนี่ยความรุนแรงของมันแรง อันนี้ถ้าว่าเป็นสัตว์เป็นอะไรนะมันทะลุเลยอ่ะ
เล่นแม่ก็ไม่ต้องเล่นเล็กน้อย
อันนี้ ยางตัวนี้มัน
ไม่ต้องเล่น
นานแล้วเป็นยางเก่าถ้าว่ายางใหม่นะ
เดี๋ยวจะทุบอะไร
ใหม่ๆโอ้โห
โอ้ยนี่ ดูด้วยดิ
ประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงยิ่งกว่านี้ลองดูใหม่อีกสักครั้งลองดูอีกใหม่นะ
ที่ไปเล่นนั่นลั่น
ลองดูใหม่ ดูใหม่นะดูใหม่นะ
โอ้ยแม่ง
เอาถอยก่อนเด็กๆถอยก่อนนะลูกถอยก่อนมันอันตรายลูกมันอันตราย
ขวัญ ขวัญ
ถอยนะ คอยดูนะครับ วิถีกระสุน ประมาณ 16-17 เมตรครับ ความรุนแรงดูความรุนแรงของมันโอ้โห
ทะลุ
สุดยอด
ไม่ใช่หมูนั่นที่แม่งลูกคอแค่ไหน
เออแล้วโลกรอยเก่า
ทะลุเลยครับ
ทะลุเลย
สุดยอด
ความรุนแรงของมัน
รอยเก่า
ยางมันนิ่มแล้วครับเนี่ยยางมันนิ่มแล้วถ้าว่ายางใหม่ๆแล้วทะลุเลยไม่เห็นลูกดอกเลยทะลุเลย
ติดต่อทางเบอร์
ติดต่อทางเบอร์ มึง
แทงคนทะลุพร้อม
แล้วแต่
0903702353 ครับ สนใจติดต่อมาได้ ราคา 2,000 บาทเท่านั้น
ยืดใส่ลูกเล่น
ถูกมากเลยครับ
ถูกคนมึงจะป้าไงอ๋อ